พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ
พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานไว้นี้ไม่เพียงแค่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นที่จะทรงงานเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ยังคงสะท้อนถึงความตระหนักและเข้าใจในปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับทรัพยากรของชาติอย่างชัดเจน พื้นที่ป่าของประเทศไทยถูกทำลายลงอย่างต่อเนื่อง
ท่านก็ทรงทราบว่าชาวบ้านเนี่ยไปบุกรุก ถางป่ากันเยอะเลยบางคนถางไป50ไร่แต่ว่าทำได้แค่5ไร่10ไร่ นะครับเขาก็บอกว่าทำได้ขนาดนั้นเพราะมันไม่มีน้ำ พระองค์ท่านก็เลยไปพบเขา ถ้า จะมีที่ให้สักคนละ5ไร่ นะครับให้นอกเหนือนั้นขอคืน นะขอคืนเป็นป่า นะครับท่านก็ทรงเข้าไปช่วยเหลือหาน้ำให้หา พันธุ์พืชให้
เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ที่บ้านถ้ำติ้ว อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร โครงการป่ารักน้ำก็ได้เริ่มต้นขึ้น นับเป็นโครงการอนุรักษ์ป่าโครงการแรกๆ จากพื้นที่ไม่กี่สิบไร่ อันเป็นจุดเริ่มต้น ทรงติดตามโครงการอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันได้ขยายออกไปนับหมื่นนับแสนไร่ จากภาคอีสานไปสู่ภาคเหนือนับได้ว่าป่ารักน้ำเป็นต้นแบบของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อให้คนและป่าอยู่ร่วมกัน ดูแลกันและกันอย่างสมดุล